บทที่หนึ่งตลาดน้ำยามเช้าป้าสร้อยก้มลงดมน้ำปลาร้าในไหแม้ปีนี้กลิ่นไม่ค่อยหอมเหมือนเคยแม่ค้าคู่แข่งป้าเปรมยื่นขวดน้ำปลามาให้ลองของป้าเปรมสิสูตรนี้ใส่ตะไคร้กับใบมะกรูดแท้ๆเสียงโทรศัพท์ของป้าสร้อยดังขึ้นลูกชายโทรมาแต่ตัดสายกลางคันบทที่สองตำราหายป้าสร้อยเปิดกล่องไม้เก่าเก็บแต่พบว่าตำราสูตรลับน้ำปลาร้าของยายหายไปป้าสร้อยมือสั่นตำราโบราณที่ยายสอนให้ทำตั้งแต่สาวๆป้าเปรมหยิบเศษใบมะกรูดกับตะไคร้จากพื้นนี่มันมะกรูดกับตะไคร้มีแต่ตระกูลเธอที่ใช้วิธีนี้ดองปลาบทที่สามตามล่าหากลิ่นทั้งคู่ตามรอยกลิ่นมะกรูดผสมตะไคร้บางๆไปตามตลาดน้ำป้าเปรมดมอากาศกลิ่นแฝงความขมเล็กน้อยต้องเป็นมะกรูดกับตะไคร้จากสวนหลังวัดฉากตัดไปที่ชายหนุ่มใส่เสื้อลายดอกกำลังซ่อนตัวหลังต้นโพบทที่สี่ความจริงที่สะเทือนใจป้าสร้อยจับลูกชายที่กำลังจะเอาตำราไปให้หมอในกรุงเทพลูกชายก้มหน้าแม่ไม่ยอมไปรักษามะเร็งผมเลยคิดว่าถ้าเอาสูตรนี้ไปแลกป้าสร้อยน้ำตาไหลลูกเอ๋ยตำรามันสำคัญไม่เท่าชีวิตแม่นะบทที่ห้าสูตรใหม่จากหัวใจทั้งสามร่วมกันคิดสูตรน้ำปลาร้าใหม่ในคืนก่อนประกวดป้าเปรมบีบมะกรูดลองใส่น้ำตาลปิ๊บแทนน้ำตาลทรายดูไหมลูกชายจดบันทึกหมอบอกว่าสารข้อคิงมินโคคิมันในขมิ้นช่วยต้านมะเร็งด้วยบทที่หกประกวดที่วัดวันประกวดคณะกรรมการชิมน้ำปลาร้าสูตรใหม่ที่ชื่อรสชาติของแม่กรรมการร้องไห้กลิ่นนี้รสชาตินี้ทำให้ผมคิดถึงมือยายตอนเด็กๆเลยป้าสร้อยจับมือป้าเปรมและลูกชายบนเวทีมีป้ายเขียนว่าชนะเลิศบทที่เจ็ดสงกรานต์นี้มีแม่อยู่ด้วยฉากสุดท้ายลูกชายรดน้ำดำหัวป้าสร้อยด้วยน้ำส้มป่อยลูกชายเอามือป้องแผลที่หลังแม่ปีหน้าผมจะพาแม่ไปรดน้ำดำหัวที่กรุงเทพณมือของป้าเปรมยื่นขันเงินมาให้ด้านในมีตั๋วเครื่องบินสามใบ